สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีเช่นเคยค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ โรงงานน้ำตาลเริ่มทยอยจ่ายเงินค่าอ้อยสดอีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สามารถเช็คหรือว่ามาฟังรายละเอียดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่โรงงานน้ำตาลพิมายนะคะ จ่ายเงินคืนอ้อยสดคุณภาพดีปี 67/68 นะคะ ซึ่งก็มีการกำหนดจ่ายในวันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 ค่ะ ตันละ 3 บาท 87 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ซึ่งเงินก็จะโอนเงินค่าบัญชีนะคะ เข้าบัญชีของชาวไร่อ้อยนะคะ ต่อมาเป็นบริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนนะคะ สาขาน้ำพองนะคะ จะมีการจ่ายเงินให้กับชาวไร่อ้อยนะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ในอัตรา 9 บาท 93 สตางค์นะคะ ต่อตันนั่นเองค่ะ และก็โรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรค่ะ จะจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดนะคะ ของปี 2567/68 นะคะ อยู่ที่ตันละ 46 สตางค์นะคะ ซึ่งจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีกรุงไทยของชาวไร่อ้อยคู่สัญญานะคะ ในวันพุธที่ 2 ที่ผ่านมาค่ะ ก็คือ 2 เมษายน 2568 ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นอันเดิมสำหรับโรงงานน้ำตาลขอนแก่นนั่นเองนะคะ 9 บาทเลยทีเดียว เหลืออีกไม่กี่สตางค์ก็จะ 10 บาทต่อตันนะคะ และนี่ก็คือข่าวดีของชาวไร่อ้อยนะคะ ซึ่งโรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งนะคะ ก็มีการเริ่มทยอยแล้วนะคะสำหรับเงินค่าอ้อยสด ก็สำหรับโรงงานไหนนะคะที่ยังไม่ได้จ่าย ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ จะรีบมาแจ้งให้กับชาวไร่อ้อยทุกท่านได้ทราบกันให้ทั่วถึงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ